สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีญาติมิตรเพื่อนพ้องพี่น้องป้องไปสู้ขู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้มานะครับ ผมอาจหาแต่แนวกินนะครับ มื้อนี้เฮ็ดได้จุแล้วครับ พี่น้อง ได้จุมากินครับ ผมก็สิมีมีตับนะครับ มีตับแล้วก็มีเนื้อ เนื้อสันครับ เนื้อสันสันนอกครับ สันนอกงามๆครับ แล้วก็มีผักกับผักแกมมีมะระขี้นกครับ แล้วก็บักพริก อาจจะบ่เห็นนะครับเนาะมีพริกครับ แล้วก็ ผักพายน้อยครับนี่ผักพายน้อยเราจะมากินกับป่น แล้วก็มีผักอ่าผักดินไม้ผักดินฟ้านะครับผักสลัดกรอบ
หนูกินไปหลายคำแล้วพ่อยังไม่กินเลย
<laughs> อ่ะอันนี้บีด้วยครับ บีผมติดซื้อมาครับอ่ะใส่ใส่บีก่อนครับใส่แก้ว ตักเอาครับผม เป็นยางนะครับเนี่ย โอ้ขมติ้วเลยครับ พอประมาณครับ โอ้ลูกชายกินทั้งขางกุบกาบกุบกาบ <laughs>
รอที่งานหิวอ่ะ
หิวแล้ว หิวบ่ลูก มาครับมาใส่กับข้าวเหนียวครับผม มาครับมา ใส่เกลือครับแก้ข้าวครับ เอามาครับ
พ่อยังไม่กินสักคำเลยกินแต่น้ำ
เอามา อืม เจียวคนๆเด้อครับเนี่ย เดี๋ยว ใส่กับข้าวเหนียวครับ <laughs> เปลี่ยนหมวกกันนั่งปะมานั่งนั่งนั่งฝั่งนี้มา
หิวน้ำ
นั่งนั่งฝั่งนี้มา
หิวน้ำ
พ่อไปนั่งฝั่งนู้นเดี๋ยวพ่อมาเคียงพ่อเนี่ย
ไม่เอา
น้ำอยู่ในถังไปในถังน้ำแข็งเดี๋ยวนั่งนั่งฝั่งนี้มา
อืม ไม่น่าแหละดีกว่า
โอ้ย โอ้ยากครับ มานะ
ใครว่าหนูว่าไม่ได้
ใส่ตับกันเลยครับ อืม เสียบกันเด้อครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับผม เลี้ยงลูกหน่อยครับมัน
หนูจะหมดอยู่แล้วพ่อยังไม่หมด
หืม
จะหมดอยู่แล้วพ่อยังไม่หมด
อ๋อ
น่าจะไปห่อที่สองแล้วแหละ
อืม
ถ้ากินน้ำมันจะยิ่งอิ่มเลยนะพ่อ
เหรอ
อืม เมื่อคืนเรากินไข่ไม่หมดหรอก
เขาได้กินกับหยังมันเนี่ย
รักบอกเลย
ตับบักกี้
อาหารเกาหลีไง
ฮะ
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลี
พ่อกินซอยจุ
นะ
ไม่เคยกินอะไรเลยของเกาหลีเอาเลย
ฝากฝากช่องเพื่อนแน่ฝากช่องเพื่อนแน่ฝากเลย
พ่อเป็นสไตล์อีสาน
ใช่ไหม
พ่อ
อืม
หนูจะหมดเลยนะเนี่ยพ่อยังไม่หมดเลย
อืม ผมอยากปากเปียก
ร้อนนานแป้งเหนียวเลย
หืม
พ่ออะช้าแป้งเหนียวเลย
เหรอ เอาเว็บใหม่ปะล่ะ
เอา
หืม
หอยสองอะ
อืม สดเอาเลยครับตับ
เล็บเนี่ย เล็บเนี่ย เล็บเนี่ย
หืม
เล็บให้
เดี๋ยวพ่อเว็บให้
พ่อโรงเรียนไปวันไหน
หืม
โรงเรียนไปวันไหน
ต้นเดือน
วันไหน
เดี๋ยวพ่อเว็บให้แป๊บนึง กล้องที่สองเลยพี่น้องครับ โอ้ยห่อนเนี่ย โอ้ย <laughs> กินบ่เป็นดอกไส้จุเพิ่นมา มาใส่น้ำกันครับผม โอ้ยเดี๋ยวปิดฝาเขาไว้ก่อนครับ สดตับนะครับ เนื้อสันหน่อนะครับ เพียแบบข้นๆเลยนะครับผม อืม อืม มะระครับ
อะไรวะ
อืม <laughs> อืม ผักบางหนา เอาออก เอา เป็นเรื่องแน่นะ <laughs> ไหนคำยังไงอืม ม่วนครับอยู่น้ำกัน <laughs> ลูกปิดเทอมแล้ว มีอยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้อง
กูเพียง กูเพียงพ่อ
หืม
กูเพียงกาวพี่เคียงหมดคง
อืม คลิปนี้
หน้าเซเว่น
ง่ายๆครับ มันตัวบวน เนื้องามดีครับครับโอ้ยเนื้อ แดงใสดีครับ เนื้อสดๆเลยครับเด้อถนนแพร่กษาครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ว่าร้านเพิ่นตั้งอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะขอเพิ่นถ่าย <laughs> เจ้าเพิ่นเนี่ยถ่ายบ่ได้วะ ก็ไพ่หน่อยครับ อืมอันนี้เบิ่งโทรศัพท์จังซี่ล่ะ
อืม
<coughs> มาเอาแต่ตับกับเนื้อนะครับมื้อนี้ ข้างในอย่างอื่นบ่ได้เอาครับ
ราดซอสเยิ้มๆ
อืม สีงามบ่ครับเนี่ย เนื้องามครับครับมื้อนี้
อะไร อืมเขาวาดดาวเหรอ
หืม
เขาวาดดาวเหรอพ่อ
อืม
เขาวาดดาวได้ไง
แต่ว่าอย่างไปโรงเรียนนะครับ <laughs> ตอนนี้ หนาปึ๊ดเลย
อืม เฮ็ด
โอกาสหินครับนั่นก็บ่หินหรอกครับเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ครับ อืม
เฮ้ยพี่พ่อ
อืม
ทำยังไง น่ะดู
อืม
อุ้ย
โอ้
พ่อดู
ดูครับพ่อดูครับ
พ่อ ดูนะ
ไหน อืมอืม
ดูทีนี้ก่อน
อืมเขาทำได้
เขาซ้อมกับเด็ก เฮ้ย
อ่ะกิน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 
เขาซ้อม
ยากเนี่ยครับมันดูหน่อย
เนี่ย อะไรอ่ะ
อ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ส่วนทางไหนเนาะส่วน <coughs> บ่รู้ โอ้คนนะครับ พี่อาถือว่าพี่อาดีแล้วครับมันเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
พี่อาคนดีแห้งครับ
จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
อืม
จะไปเอาไอติมมากินเหรอ
หืม
จะไปเอาไอติมมากินนะ
เดี๋ยวดิมอีก โอ้ไปใส่เนาะ
เสร็จตะลุก
อืม
พ่อเขากินแคนตาลูปแคนตาลูป
อืม อืม ก็จะบอกครับไม่บอกเดี๋ยวหัว <laughs>
อืม เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม ถ้าอิ่มแล้วกินไอติมบ่ได้เด้อ
อืม
ครับครับ
ไม่อยากกินแป้งหรอพ่ออยากกินแต่ไส้กรอก
บ่ได้อะ
อืม ไม่
ของมาคู่กัน บี มีพวก ซื้อมาเองนะพี่น้องครับซื้อมา จากตลาดเนี่ยครับ ตอนนี้มีบีขายครับแต่ว่ามันเพิ่นผสมมาแน่แล้วนะครับ ไม่ได้แบบมันบีแท้ๆ พวกกันหน่อยครับ อันนี้คือความจริงนะครับเนี่ย มีขายครับแถวนี้
พ่อจะทำอะไรให้ดู
หืม
ทำอะไรให้ดู
ไหน
แป๊บนึง นี่แป๊บนึง
อืม อืม <laughs>
หก พ่อสามบวกสี่เท่าไหร่
หืม
สามบวกสี่
ไม่รู้อ่ะ
เอาอะไรเอาสี่ไว้กันหกขึ้นมาหลัง
อืม
พ่อเขาเขียนมั่ว เนี่ย
หืม
สามบวกสี่ได้เจ็ด
อ่าใช่
แต่เขาเขียนไปยี่สิบเอ็ด
เขาเขียนผิดไงเขาคิดว่าสามบวกสี่
เขาอยู่ประเทศอังกฤษเลย
ไหน
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ถูกแล้วอันเนี้ย สี่บวกห้า สี่เอาห้าแล้วจ่ายชั่วขึ้นมาสี่แล้วต่อจากห้าห้าก็หกเจ็ดแปดเก้าแค่เก้า
อืม อืม
เออ ใบดอลุงลออุ งาลุง ใบ พ่ออ่ะ โทโย เท ชด บู ชาเนีย
แต่ก่อนต้องเป็นเด็กน้อยอะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวบ่ใครกินนะครับกินดิบเนี่ย ถึงว่ากินช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ แล้วก็มามีมาหยุดช่วงหนึ่งครับเราจำไม่ได้ว่าช่วงไหน
เชโด
ก็คือมื้อนี้กิน เกือบทุกอย่างครับผม <laughs> อันนี้คุณกินอะไรเขาก็ต้องกินอะไรกันนะครับ ผมสิลองกินแจ่วกะปิดูพี่น้อง มาบ่กินแจ่วกะปิเด้อครับ แต่ถ้าอิหยังที่ใส่กะปิเนี่ยกับข้าวเนี่ยสิกินบ่แห้งพอกินได้อยู่ แต่ว่า ช่วงหนึ่งอะบ่กินผักขาครับ บ่รู้ว่าเป็นหยัง บ่มักกินมันครับ เพิ่งมากินช่วงหลังหลังครับระยะหนึ่ง แต่กินก็บ่ได้กินแบบ ผักขาจ๋าดอกครับ กินแบบใส่อาหารแกงหน่อไม้ใส่ทอดไข่จั่งซี้ครับ อืม มันบ่กินแล้วครับผักกาด อวบน้ำโพด <coughs>
ไปเอาไอติม
หือ อืมไป
น้ำมาพี่โก
ขอเบิดก่อนเด้อสิเบิดเด้อเนี่ย ช้าอยู่หั่นนะ พ่อสิเบิดแล้วเด้
เหรอ
อืมข้าวยังมากินเด้อ
หนูหมดแล้ว
เดี๋ยวไปกินมากินเด้อนะ ไป
เอปีเอปีเอปี ขอกินได้บ้างนะ
อืม อู้คักอยู่ครับ จวดดีแต่นาย <laughs> นอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่หลายครับประมาณ เจ็ดแปดขีดนี่นะครับมันรวมแล้ว บ่ถึงโลหรอกครับ ฝาก พ่อแม่พี่น้องคือผู้ทุกคนนะครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม หรือผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอาร์ตหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับผม เพราะว่า แรงบันดาลใจก็ ก็คือลูกแหละครับที่ลูกขึ้นมาเฮ็ดอยู่นี่ ปกติบ่าวอาร์ตเนี่ย สิ บ่ค่อย กล้าแสดงออกปานใดหรอกครับขี้อายแหน่จักหน่อย ก็เป็นแรงบันดาลใจเพื่อจะให้ลูกนำนะครับ ปูทางให้เพิ่นแหน่จักหน่อย พี่น้องเนาะ อนาคตชีวิตคนเราก็บ่แน่นอนครับผม หาเช้ากินค่ำเนาะพี่น้องเนาะ หาทุกวิถีทางนะครับ เพื่อจะให้เจ้าของอยู่รอด อันนี้ฝากตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปใหม่ๆก็ เกรงใจเพิ่นครับยังเพิ่นเห็นคลิปเห็นหยังอยู่เนาะ อยู่ซื่อๆอ้าว ยังเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่กินก็เพิ่นได้กิน อยู่ซื่อมึงมาฝากกูแล้วเพราะว่า <laughs> ก็เป็น ฝากถ่ายคลิปแล้วกันครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดหรือว่าผู้ใดที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะพี่น้องครับผม สำหรับพี่นี่ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ เบิร์ดจะดอกแค่เนี้ย <laughs> ใส่มานั่งนั่งอยู่สาวไปทางไหนพวกเขาไอติมมาครับ จับเข้ามาเนี่ย ครับดีครับเนื้อนุ่ม จับกับบานดีครับ เจ้าผมมันลำดีพี่น้องครับ ได้บีแท้แล้วครับ ผักกับผักแก้มก็โอเคครับมันเนี่ย สำหรับแค่นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอให้ ผู้ที่เพิ่นติดตามติดตามรับชมรับฟังครับเจริญเจริญเลยครับเด้อพี่น้องครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้บ้านน้ำด้วยครับผมครับสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม